ระบบสุขภาพระบบเศรษฐกิจระบบการศึกษาระบบศาสนานะระบบรัฐระบบการเมืองเพราะมันประกอบเป็นระบบเนี่ย ทุกอย่างจะลงตัวหมด เหมือนเราประกอบรถยนต์หรือว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่มีส่วนไหนเกเร ออกนอกไปเลยเพราะมันประกอบกันนะฮะเราดูการระเบิด ของไอ้น้ำมันในรถยนต์หรือในเครื่องบินเนี่ยมันรุนแรงมาก แต่มันไม่ได้ทำอันตรายใคร ความรุนแรงนั้นกลายเป็นพลังขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นพอประกอบเป็นระบบเนี่ยไอ้การเมืองก็จะเข้าที่เรื่องต่างๆก็จะเข้าที่หมดเลยประกอบเครื่องเข้ามาด้วยกันอันนั้นคือ Synergy เพราะฉะนั้นสิ่งที่ HA เสนอวันนี้เนี่ย Synergy เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่แล้วเรากำลังพูดถึง Grand Synergy ผนึกกำลังหมดทุกเรื่องนะเข้ามาก้าวไปด้วยกันนั่นแหละคือ Grand Synergy ในเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก